คำถามที่สองครับก็เป็นคำถามที่ต้องว่าเป็นเคสที่มาปรึกษาแล้วกัน วันนี้พี่รู้สึกเจ็บมากค่ะระบมทั้งเต้าที่หัวนมโตมากก้อนแข็งทั้งเต้าและโตมากทำยังไงดีอาหารเสริมนี้จะได้ผลบ้างไหมคะคำถามนี้ดีนะครับก็คือวันนี้หลายๆท่านเองกำลังทานที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านมและทานพอลิตินอยู่แต่วันนี้หลักการของพอลิตินจะทำหน้าที่เข้าไปเติมเต็มสารอาหารให้กับร่างกายสิ่งตามมาครับเซลล์ได้สารอาหารพอได้สารอาหารปั๊บเซลล์เขาจะเริ่มซ่อมแซมตัวเองสังเกตไหมเวลาเราเป็นแผลหนองมันก็ค่อยๆบวมออกมารอจนมันแตกและมันค่อยๆเริ่มแห้งลงแห้งลงแห้งลงเช่นกันครับถ้าเต้านมที่อักเสบหนองจะต้องออกมาเลือดเสียต้องออกถ้ายังค้างอยู่ในนั้นมันก็จะยังเจ็บและบวมอยู่ในตัวโปรตีนช่วยได้ไหมการรับสารอาหารช่วยได้ก็สารอาหารเข้าไปในร่างกายเดี๋ยวร่างกายนำสารอาหารเหล่านั้นไปซ่อมแซมหรือฟื้นฟูตัวเองเองในแต่ละหน้าที่ระบบต่างๆเริ่มทำงานดีขึ้นผมเจอเคสแม้กระทั่งแตกน้ำเลือดพุ่งปิดปิดปิดอยู่กับหน้าเนี่ยแต่ช่วยได้เขาจะค่อยแตกแล้วขอบจะเริ่มดำแผลก็จะเริ่มแห้งถ้าอยากเห็นผลเร็วก็เข้า process การรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันก็จะแห้งเร็วแต่แน่นอนท่านก็ต้องยอมรับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นด้วยท่านพิจารณาด้วยตัวเองผมมีหน้าที่มาให้ความรู้วันนี้หน้าที่ของผมคือให้ความรู้ท่านมากที่สุดที่เหลือตัวท่านเองทำหน้าที่ในการดูแลตัวเองและตัดสินใจด้วยตัวเองในการดูแลเต้านมจะค่อยๆดีขึ้นเซลล์จะซ่อมแซมร่างกายได้มันมี process อย่างน้อยทานให้ได้เดือนครึ่งถึงสามเดือนขึ้นไปสามเดือนขึ้นไปเลยแล้วท่านจะดีเองคำถามต่อไปดีกว่านะครับ